สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในโรงพยาบาลเสียหายยับเยินและกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฐานที่มั่นหลายแห่งใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายในฉนวนกาซาเริ่มจากทางตอนใต้ใส่ไม่ยั้งต่อเนื่องและกองทัพอิสราเอลเผยปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาได้หลายคนไปเกิดใหม่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากให้ได้รวมถึงการโจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างสาสมต่อกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นไม่ให้มาเหิมเกริมได้อีกโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ทำลายโรงพยาบาลที่เรียกว่าโรงพยาบาลตุรกีในฉนวนกาซาโดยมีภาพที่เผยแพร่ทางโลกโซเชียลมีเดียนะครับเผยแพร่ไว้โดยระบุว่าโรงพยาบาลดังกล่าวนั้นใช้เป็นฐานก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับโดยกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลได้ส่งกำลังพลไปยังเขตเนสซาริมนะครับใจกลางฉนวนกาซาโดยก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลได้ใช้โรงพยาบาลดังกล่าวเป็นฐานที่มั่นนะครับพี่น้องแต่แล้วกองทัพอิสราเอลก็พบว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสขุดอุโมงค์ใต้ดินนะครับลอดใต้โรงพยาบาลดังกล่าวจึงนำมาสู่การทำลายโรงพยาบาลแห่งนี้ทิ้งไว้ในที่สุดนะครับที่โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่มีประชาชนมารักษานะครับพี่น้องเป็นแค่ฐานที่มั่นให้กับกลุ่มก่อการร้ายและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับสร้างอุโมงค์ลอดใต้โรงพยาบาลแห่งนี้จนส่งผลให้กองทัพอิสราเอลนั้นต้องมาทำลายทิ้งแบบนี้ไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับที่สื่อออนไลน์ได้เผยแพร่ไว้นะครับพี่น้องที่ระบุว่าเป็นการโจมตีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแต่ไม่ใช่โรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยรักษาอยู่นะครับพี่น้องแต่เป็นโรงพยาบาลร้างที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสปัจจุบันนี้ใช้เป็นฐานที่มั่นรวมถึงขุดรูอุโมงค์ใต้ดินลอดผ่านใต้โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับจึงนำมาสู่การที่กองทัพอิสราเอลตอนนี้กำลังส่งกองกำลังภาคพื้นดินมาปฏิบัติการครั้งใหม่ในฉนวนกาซาจึงต้องทำลายสถานที่เหล่านี้นะครับไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับซัดตึมซัดตึมไม่ยั้งกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าถ้ามีฮามาสยังประจำการอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนั้นไม่น่ารอดแน่นอนนะครับโดนแบมเต็มซะขนาดนั้นกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนในพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปนะครับจากการที่ไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาเองนะครับทำให้งานนี้ครับอิสราเอลจึงต้องกำจัดให้หนักหน่วงและสะสมและจะหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับเพื่อกดดันฮามาสให้ปล่อยตัวประกันออกมาให้ได้ต่อไป และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่ภาพเหตุการณ์โจมตีทางอากาศในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและกลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ทั่วฉนวนกาซาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการบุกโจมตีแบบกระทันหันโดยการโจมตีดังกล่าวนะครับมุ่งเป้าไปที่ผู้บัญชาการระดับกลางของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงสมาชิกโปลิตบูโรของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะครับก็ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงเช่นกันจนทำให้มีภาพความเสียหายเกิดขึ้นนะครับพี่น้องอย่างหนักหน่วงและรุนแรงตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่กองทัพอิสราเอลยิงไปตรงไหนก็โดนทุกดอกนะครับโดยที่กลุ่มฮามาสนั้นไม่สามารถสกัดได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับพี่น้องสะตึมสะตึมไม่ยั้งเลยทีเดียวแต่น่าเสียดายนะครับที่ฮามาสนั้นใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์นะครับจนส่งผลให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปเหมือนกันนะครับพี่น้องซึ่งเป็นสิ่งที่ฮามาสทำแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับพี่น้องไม่รู้ว่าทำไมต้องใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์หรือเกราะกำบังให้พวกเขาด้วยนะครับแทนที่จะรบกันซึ่งหน้าไปเลยนะครับให้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบที่ปกป้องชาวปาเลสไตน์แต่นี่ใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์เป็นเกราะกำบังให้ตัวเองซะงั้นนะครับพี่น้องทำให้กองทัพอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะครับจึงต้องโจมตีให้สิ้นซากแบบนี้ไปนะครับแต่ก็ระวังให้มากที่สุดนะครับได้มีการประกาศเตือนประชาชนก่อนว่าจะโจมตีจุดนั้นจุดนี้นะครับส่งผลให้งานนี้กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการทางอากาศโจมตีฮามาสอย่างต่อเนื่องมาในที่สุดจนทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองเป็นเศษอิฐเศษปูนเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่ไม่ยอมปล่อยตัวประกันมาก่อนนะครับและไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลก่อนสุดท้ายทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลได้ปฏิบัติการต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับเพื่อกำจัดฮามาสให้จงได้นะครับพี่น้องและเพื่อช่วยเหลือตัวประกันชาวอิสราเอลรวมถึงชาวต่างชาติที่ถูกฮามาสจับตัวไปให้จงได้นะครับที่กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้ขยายปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาตอนใต้อย่างต่อเนื่องซึ่งไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมากองทหารอิสราเอลได้ลุกคืบเข้าสู่บริเวณค่ายซาบูลาในเมืองราฟาและได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานก่อการร้ายหลายแห่งตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และในขณะเดียวกันกองกำลังอิสราเอลยังคงปฏิบัติการอยู่บนชายฝั่งทางตอนเหนือของฉนวนกาซาและในพื้นที่ระเบียงเนสซาริมในตอนกลางของฉนวนกาซาด้วยโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ระบุว่าในตอนเหนือของฉนวนกาซาทหารอิสราเอลได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นศูนย์บัญชาการในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่อวางแผนและโจมตีทหารและพลเรือนอิสราเอลและนอกจากนี้ยังมีการโจมตีทางอากาศทั่วฉนวนกาซา ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยโจมตีกลุ่มฮามาสและญิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับที่มีภาพกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลปฏิบัติการบางส่วนนะครับที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอไว้นะครับพี่น้องที่คาดว่าการลุกคืบทางภาคพื้นดินคงจะทำการต่อไปครับจนกว่าจะกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้ได้และช่วยเหลือตัวประกันให้ได้ต่อไปนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานว่าได้ปลดเจ้าหน้าที่ของปาเลสไตน์นะครับที่มีส่วนร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงปลิดชีพแกนนำคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนนะครับที่รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลประกาศว่าได้ปลดนายกรัฐมนตรีโดยพฤตินัยของฉนวนกาซาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮามาสและเจ้าหน้าที่ระดับสูงอื่นอีกหลายคนในกลุ่มก่อการร้ายในวันนี้โดยก่อนหน้านี้ฮามาสได้ประกาศการเสียชีวิตของนายอิสซัม ดาอาลิสหัวหน้าคณะกรรมการติดตามกิจกรรมของรัฐบาลซึ่งเป็นตำแหน่งใกล้เคียงกับนายกรัฐมนตรีอาหมัด อันคัตตาอธิบดีกระทรวงยุติธรรมของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและมามุด อาบูวัตฟาหัวหน้ากระทรวงมหาดไทยของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซึ่งรับผิดชอบงานตำรวจของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและหน่วยงานความมั่นคงภายในฉนวนกาซาและบาจัดอาบูสุลต่านหัวหน้ากองกำลังความมั่นคงภายในของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยในแถลงการณ์นะครับกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้โจมตีและสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้ง 4 คนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทิ้งระเบิดวงกว้างต่อเป้าหมายหลายสิบแห่งในฉนวนกาซาตั้งแต่เช้าของช่วงวันที่ผ่านมาตามที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้นะครับงานนี้ก็ได้ปลดทั้งเจ้าหน้าที่ของชาวปาเลสไตน์ที่มีส่วนร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ไปคุกคามต่อประเทศอิสราเอลและทหารอิสราเอลในพื้นที่ได้ต่อไปก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ